ครับผมสวัสดีครับผมตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่อยู่ของพายชัยนะครับ ก็คอนแจ็คนะครับ ผมก็เป็นเจ้าของพายทองคำ ก็เข้าไปเช็ค ระบบก่อนเลยนะครับ ผม ไปเช็คระบบไปดูก่อนนะครับ เพื่อ ดูลาดราวนะครับ ว่าเราจะทำยังไงพี่ เรามาดูก่อนนะครับ นี่คือทางออกครับ เราก็จะเอาแมคโคร มาเปิดทางออกเลยนะครับ ผม ไอ้คอนแจ็คโซ่ใหญ่ไหม
ครับ
ดูโซ่ก่อนครับโซ่ใหญ่หรือเปล่าครับ
ว้าวเห็นน้ำรูปคือว่าตัวใหญ่เถอะว่ะ
เออบ่นี่บันไดครับ
ก็ตัวไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับผม
เออ
น้อง
ต้นน้อยๆนี่
น้องน่าจะอยู่ประมาณอายุ ยี่สิบห้าลงนะครับยี่สิบห้าลง
เปิดได้บ่ได้เบิ่ง ทุบได้บ่
บ่ได้ความไมโครมานี้
นะครับอย่าเพิ่งทำครับอย่าเพิ่งทำเดี๋ยวน้องตกใจนะครับผม ดูก่อนเพราะน้องยังไม่มีไม่ได้ใส่ปลอกไม่ได้ใส่อะไรด้วยนะครับ
นี่สูงขึ้นหน่อยว่ะ
นี่ครับผม ช้างอ้วนมากเลยนะครับซูเปอร์แมนสวัสดีครับก่อนเร็วข้าวโพดเหลือบ่ข้าวโพดเหลือบ่
เสียง
ข้าวโพดหมดแล้วครับผมไปออกก่อนครับออกก่อนครับอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
เราเราส่งครับ
อย่าไปหยอกอย่าไปหยอกครับผม นี่ครับผมทีมงานมาถึงนะครับ ผมก็เตรียมตัวเอารถเอาอะไร นะครับ ผมจัดสถานที่นะครับ รอ รอก่อนครับรอก่อนยัง ยังไม่ยังไม่พร้อมนะครับนู่นนะครับ ผมควานควานที่ดูแลอยู่นี่ครับ ผมกำลังมานะครับ ผม นะครับคุณพี่กำลังเดินมาครับ ผมกำลังขับรถมาครับ ผม กำลังเดินทางมาครับผม เราเพิ่งมาถึงนะครับ ผมเพิ่งมาถึง นี่ครับ ผมไม้ซอยมะม่วงของเรานะครับ ก็มาเยอะนะครับ ผมไม้ซอยมะม่วง มาเยอะ ครับพี่สวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
<laughs> ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม กับการเคลื่อนย้ายพายชัยพายชัยนะครับ ผมหรือว่าพายซูเปอร์แมนนะครับ ครับเชือกของเราเตรียมเอามา ก็ทางวัดก็จัดการไว้รอด้วยนะครับ ครับตอนนี้เราแอบดูนะครับ ผม แอบดูพายชัยหรือว่าพายซูเปอร์แมนนะครับ นี่ครับก็ มาทักทายเรานะครับ ผม น้องก็น้องก็ตัวไม่ค่อยสูงนะครับ ตัวไม่ค่อยสูงแต่ว่างาสวยมากนะครับ นะครับหุ่นรูปร่างสวยมากเลย อยู่กับหลักอยู่กับโรงช้างนี้นานมากแล้วนะครับ ผม นานมากแล้วพายชัยขอให้ได้กลับบ้านเราง่ายๆเด้อพายชัย เดี๋ยวจะได้พาไป เข้าโรงเรียนเป็นเด็กดีเด้อพายชัย รูปหล่องางามนะครับ งาสวยมากเลย ก็อยู่ในโรงช้างนะครับผมอย่างสบาย ไม่มีฟ้าฝนนะครับผมโดนได้เลยนะครับร่มเงาก็ดีนะครับ แต่ว่าไม่รับควานนะครับผมไม่รับควานก็เลยให้กับทีมงานเรามา มานำไปไปฝึกนะครับมานำไปฝึก ก็ขอให้พระครูประกรรมเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่นะครับผมปกปักรักษาพวกเรา ให้พวกเราได้เคลื่อนย้ายพลายชัยหรือว่าพลายซูเปอร์แมน ไปที่ท่าลาด อย่างปลอดภัยแล้วก็ ง่ายๆนะครับผม ก็ไม่ได้ใส่ขานะครับไม่ได้ใส่ปลอกขานะครับ
นี่ครับเร็ว ครับผม
คุณอ้วนเอาข้าวโพดมาให้ครับผม
ครับไปดิ ครับเร็วครับไปดิ
เอาข้าวโพดครับข้าวโพด
ครับเร็วครับผมเร็วครับไปดิ
ข้าวโพดนะครับ
ครับไปดิครับผม
เตรียมด้วย
เลี้ยง เลี้ยงดิครับ เดี๋ยวเอาเจ้า
อ่า
ขออนุญาตโยนนะครับผม
เอา ขออนุญาตดูนะคะพ่อพายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
สักที
กี่ปีนะ
เกือบเกือบสามสิบ
ล่าง
มันของตัวนี้ไหมวะนี่
ของแล้วนะ
เกือบสามสิบ
จับเลย
ของตัวนี้พอดี
ขยับไปใกล้ๆเลยเมเจเจว่าอุ้ย
ครับเร็วครับเร็ว ครับผม
เมเจเจบอก
ครับรอ
ครับไปดิ เร็ว โอ
เออ้
ขับงามจังเลย
เมเจเจว่าสิบแปดสิบเก้า
นี่แหละครับสร้างสิบแปดสิบเก้าเล็บ
ทำความขาวอยู่ที่นี่เนาะ
อู้หน่อยกูเฮง
มันมันมันไปถึงมันมันมันไปถึงมันยืนพ่นเนาะ
ใครบอกสามสิบนะคะ
อืม
วัวควรเป็นเลี้ยงอยู่
มันวันไหน
ควันควันมัน
หมู่บ้านนะ
สามสิบ
บอกควันมันบอกว่าสามสิบลง
คนว่าสาม
เนี่ย
ก็ตัวสามสิบ
ง่าสวยเฮง
งาสวยไหมครับ
สองเนาะ
งาสวยไหมอายุดิ
คนตัวสามสิบสอง
อายุอายุครับอายุคน
อายุขึ้น
ก็วันที่ที่ให้งานจบ
โอ้ดู ทีมงานของเราชมหน้าแต่ละคน
ไปแม่แม่เขา
ดูครับ
สวัสดีครับ
เพื่อน
ทีมงานหน้าหยก
ไปของโฮมกันนะคะ
โอ้ดูครับ คนจืด
มีแต่ของแท้ครับไม่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเป็นยังไงครับผมดูอาการแล้ว
ดูอาการแล้วน่าจะโอเคอยู่นะครับ
อะไรโอเคเรา
โอเค
โอเคครับ
ไปได้
เขาเขาสิตัวบอกมันนี่เลย
แมนถูกกำแพงออก ถูกกำแพงก็ถอยรถใส่นี่เลย
ได้เลย
ได้ได้ง่าย
เฮาบ่ต้องขึ้นเฮาแค่ตอน อันนี้เลยเอาเชือกบินแค่รถใส่รถมาเลย เพราะว่าถ้าขึ้น ต้องมัดก่อนหลายอย่างก่อนแล้วเอาให้เขาที่ทางก่อน
อันดับแรกที่ต้อง
ครับตอนนี้ก็เช็คเชือกก่อนนะครับผมเชือกตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับ
เชือกเชือกเชือกตัวนี้เชือกคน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 ว่านะครับผม
ผูกขาครับผม
โอ้อันนี้เชือกคนอ้วนนะครับอันนี้เชือกคนอ้วนเอาไว้ผูกขาหลังขาหน้าครับผมได้หมดครับผูกงาได้หมดนะครับ
อันนี้ก็เชือกของอันนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
นี่ก็เชือกคนอ้วนนะครับผมอันนี้ก็รถคนอ้วนด้วยนะครับนี่ครับ
เอาเสียบไปก่อนเลยบ่
นี่รถคนอ้วนด้วย
โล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 คนอ้วนด้วยนะครับ
รถคนอ้วนด้วยครับผมโอ้สุดยอดเลย
ลุยลุยเมเจเจมา
มรดกอะไรครับคนอ้วน
หาเชือกอยู่เมเจเจนะคะ
มรดกอะไรครับ
เอา
ลดความอ้วน
มรดกไม่เข้านะครับผม
นี่คือมือถือเราไปน้อง
คิดว่าไม่เสียไหม
เอานั่นละทำนั่นละเอา
ขาก็ยังก็ได้ดี
เออเอานั่นละ
มันเป็นมูที่เราเขาจะถึง
เจ้าถึงเป็นหยังอีก
มันมันเข็ดเลย
ครับผมตอนนี้ก็ทำพิธีเซ่นไหว้ก่อนนะครับผม บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเอา
สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีเจ้าวัดเจ้าว่าเจ้าน้ำเจ้าท่า ลูกหลานมาเอาสร้างไปรักษา ไปรักษาไปเข้าโรงเรียนมาซอยเหลือบ่ได้มา ประมาทมาดไล่บ่ได้มาลบลู่ดูหมิ่นเจ้าที่เจ้าทางให้รักสมรักษาลูกหลานเฮ็ดหยังไงตลอดปลอดภัยให้มันเว้าง่ายสอนง่ายเด้อสร้างนั่น บารมีหลวงปู่สุริยันก็ดูแลลูกหลานรักสมรักษาให้ลูกหลาน ประสบประสบความสำเร็จในการงานเทนีนั่นเด้อสาธุ
ความง่ายๆละ
ง่ายง่ายง่ายเด้อพายใช่เด้อ บ่ได้เฮาบ่ได้เอาไปทำลายเด้นี่เฮาบ่ได้เอาตัวไปทำลายเด้
ไป เดี๋ยวไปของโรงเรียนไหม
ฮะเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยมาเด้อมามารับมา มารับลูกน้ำลูกน้ำร้านมารับลูกน้ำลูกน้ำเต้าเด้อนี่มาจากบ้านทราชมาเอาสร้างไปรักษาขาเขาเป็นแผลเดี๋ยวไปรักษากับพวกนี้กับพวกมีคนกล้าจับกล้าบายกันดูนี่ก็
นั่นเดี๋ยวผมวมๆทั้งคางผม
ให้ลองเบิ่งเนาะ
อืม
บ่ได้ว่าเก่งดอกแต่ก็อยากให้พ่อให้แม่อยู่นี่ล่ะรักษารักษาพ่อใหญ่ประกำแม่ใหญ่ประกำทั้งบรรทราช มาดูแลเด้อลูกหลานเหตุการณ์เหตุงานเด้อบัดนี้ สาธุ
ครับตอนนี้ก็เซ่นไหว้เรียบร้อยนะครับผมก็เตรียมตัว โอเคพร้อม
ฝั่งนู้นก็พร้อมแล้วฝั่งเราก็จะเตรียมตัว
อ่ะยกมือแล้วครับผม
ประสานงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับตอนนี้ขึ้นรถได้แล้วครับผมแต่ว่ายัง ยังไม่ลงตัวครับพ่อแจ็ค สู้ๆครับ นะครับก็คือพายชัย มี อาการที่ตอบรับเรามากเลยครับผมไม่ ไม่มีปฏิกิริยาที่ ขัดขืนเลยนะครับแต่เราก็ต้องระมัดระวังนะครับผม เออมาเลยพี่ มาเลย
สร้างทำไมหักมันสิหักเนี่ยคนทั้งพี่
วันแล้ววันแล้ว
ปิดเลยทางนี้ปิดเลยมา
ครับผมก็เตรียมมัดข้างก่อนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมัดก่อนมาท่านได้ลงตัว แม่นใจเย็นใจแท้ละวันนี้ เอาไปใช้กลับบ้านเรา เป็นไง
เอาเอาเอา
เก่งมากครับ เอาไปใช่กลับบ้านเราไปใช่ละ
จิ้ม
แล้วก็ไม่ได้ทำอะไร
จิ้มจิ้มเดียวก็ไม่ได้จิ้มเลย
เดี๋ยว ครับผมเราก็จะเอา
ไม่ได้
โซ่ล็อกคอ
ดูนะครับซูมเข้ามาได้นะครับแม่แม่ ซูมเข้ามาได้นะ
แกมาได้ปะ
ยังไม่ได้ล็อกคอนะครับผมตอนนี้
นี่กัน สวัสดีค่ะแม่เกด
อันนี้ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดห่วงแหมดึง
ถ่ายวิดีโอให้ด้วยนะไป
ไล่ไล่ข้างหลังไล่มาจะไล่ข้างหลัง
เอา
ตัวนามันอยากย้อน
เพราะว่าไม่วัตวัสูนะไม่นะมันมันเป็นการสร้าง
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะ เราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผม ท่านพายบุญนำครับผมเรียบร้อยนะครับผมเสร็จภารกิจ
ไอ้เจ้าหงาญี่ปุ่นเจ้าญี่ปุ่น
หมดแล้ว นะครับผมก็ไปแล้วครับผม
กันงานมันเขาวัดแล้ว
ครับ สู้ๆครับผมทีมงานเรา ก็เอาอาวุธเอา ไม้สามม่วงขึ้นนะครับ
ไม่เชือกเอียงไปนู่นเอียงสูงไปนู่น
ครับเดี๋ยวให้คนร่วนนั่งเฝ้านะครับผม คนร่วนจะเฝ้าไป
อ้วน
ข้างหลังนะครับ
ไปเฝ้านะคะ
ครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่ส่งมอบมาให้กับทีมงานช้างวัฒนธรรมของเราครับก็เสร็จภารกิจ อีกหนึ่งภารกิจนะครับผม แต่ว่ายังไม่เสร็จสิ้นนะครับเพราะยังไม่ถึงบ้านนะครับ ตอนนี้ก็จะเดินทางนะครับผมไปเราจะเดินทางกลับบ้านนะครับผม
นี่นะ